ตำบักหุ่งกินข้าวเที่ยงกันจ้า ตำพริกกับกระเทียมเลย บักนาวมะเขือเทศฝานไว้แล้ว ชูรส น้ำปลา อย่างละเล็กอย่างละหน่อยก่อนมันสิเค็ม ปลาแดก 2 ทัพพี <laughs> นัวนัวนัว หมักฮุงลงเลยจ้า นัวแล้วก็ซิมรสชาติพอดีเป๊ะ กินกับส้มผักเสี้ยนมื้อเช้านี่ละจ้า เมนูมื้อเช้ากินส้มผักเสี้ยน เสร็จแล้วตักใส่ถาดเลย ตอนบักฮุงนี่พ่อกีวีฟานให้ได้จ้า มาแซ่บๆนำกันจ้า กินแต่แซ่บบ่จ้า สวัสดีจ้าท่านผู้ชมมากินข้าวเที่ยงนำกันจ้า ยังบ่ได้ไปหน้าอยู่พอดีแขกมาเยี่ยม เพิ่นมาขอเฮ็ดนา หน้าตีนบ้านนี่ละจ้า พระเจ้าสิมาขอเฮ็ด เจ้าของเฮ็ดเอาอยู่พุ่นละทงใหญ่พุ่นละจ้าที่เฮ็ดเอา กับทงห้วยวาที่ไปปลูกกันต้นไม้ ก็เลยยาวเลย ลูกชายก็มีเรียน วิดีโอคอลกับคุณครู ไปเรียนบ่ได้เพราะว่า โควิดนี่ล่ะเนาะ โควิดยากไปเบิดสุคนยากไปเบิดสุอย่าง ถ้าอยู่มันมีอัน ทันสมัยบ่คือแต่เก่า วิดีโอคอลเรียนอยู่บ้านก็ได้ ฟานมาหุ้งให้กินแล้วคือบ่มากิน หืม ช่วงนี้ก็สิมีแต่คลิปอยู่บ้านเด้อจ้า เพราะว่าเฮาไปไสบ่ได้ไปไส สิไปก็เสี่ยงเนาะ มีลูกน้อย มีลูกน้อยบ่อยากไปไสมาไสปานใด เป็นหยัง พลาดมาแล้วยาก บ่มีคนเบิ่งแทน เบิดก่อนเด้
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กินอาหารข้าวเที่ยงครับผม มีตำบักหุ่งมี ต้มไข่แล้วก็ ส้มผักเสี้ยนครับ เชิญแซ่บนำกันครับทุกท่านครับ
นั่งนี่บ่ถนัดว่าซั่น
ไม่กินกับมัน
ลูกชายกินมาม่า กินมาม่ากินขนม กินไอติม ฮ้อนโพดฮ้อนโพ มีคลิปอันถ่ายตั้งแต่ หลายเดือนแล้วเนาะจ้าเนาะคลิปบ้านน็อคดาวน์ ท่านผู้ชมก็สนใจมาหลายท่านอยู่จ้า อยากเบิ่งแบบนั้นแบบนี้อยากเบิ่งราคาเท่านั้นเท่านี้ เดี๋ยวอันโควิดซาเนาะจ้ะเนาะ เบิด บ่มีระบาดพุ่นละเดี๋ยวสิไป ถ่ายให้ท่านผู้ชมตามคำขอ อดใจรอจักหน่อยนะจ้าเด้อ เบิ่งคลิปเฮ็ดเวียกเฮ็ดอัน อ้อมๆแอมๆนำบ้านค่ะ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินนำบ้านนี่ล่ะ ซ้ำกักโตเนาะ กักโตก็สิได้คลิปอยู่แต่นำบ้านนี่ล่ะ กินบ่มีมารยาทกิน มุมม่ามสุรุ่ยสุร่ายก็ขออภัยในเด้อจ้าเด้อ
อาการได้ไหมทบทวนด้วย อาทอทรี อาทอเกิล เฮ็ดให้เพิ่น เพิ่นสิมาหยังเพิ่นสิแม่นเรื่อง โอ้ยเฮ็ดเอาไหม เอาขึ้นมา ขึ้นมามาสิเฮ็ดให้ มันลมหัก ได้เปิดยัง เปิดยัง เปิดเหนียวกัน เริ่มจาก นะ รถกันฮะเอ๊ะ โอ้ยแข็งแข็งฮะ
นึ่งข้าวกินแลงจ้า แลงแล้วค่ำแล้ว6 โมงแล้ว จักหน่อยกับค่ำมืดตื้อๆลงมาแป๊บเดียวก็มืดแล้ว ในขณะที่นึ่งข้าวแม่แค่ก็สิไปเสียหญ้าต่อ ค่าอัน โพโวเพเวค่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ล่ะ บ่ได้มาเสียหอดหญ้า วันนี้ก็สิเสียหญ้าต่อ จะได้หอดใสหอดเวลาเฮ็ดแนวกินแล้ว เสียจักหน่อยใครก็บ่เสียเนาะจ้า กินอาหารแลงนำกันจ้า อาหารแลงมื้อนี้มี ต้มผักขมใส่น้ำยานาง แซ่บๆจ้า แจ่วปลาแดก ปิ้งปลาทูกับปิ้งปลาทูเค็ม มาแซ่บๆนำกันจ้า
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับมากินข้าวแลงนำกันครับ มื้อนี้มีต้มผักขม ใส่ยานาง แล้วก็ปิ้งปลาทูตำแจ่ว วันนี้มีเมนูเท่านี้
<laughs>
<laughs> มียา
เมนูประหยัด
มีแม่กีวีครับ พ่อกีวี
บ่ได้กินบ่ได้กิน
ส่วนกีวีกินแล้ว
กินตำบักหุ่งอิ่มแล้ว
มาแซ่บกันครับ
แค่มาดูเฉยๆ
กีวีกับแม่อิ่มแล้ว แม่กินตำบักหุ่ง
โอ้ยท้องจะแตกเลยครับ
กีวีกินหยังครับ
กินหมู
หยัง
กินหมู หมูกะเพราครับ
กะเพราหมู
กะเพราหมูสับครับ อุ๊ยอุ๊ย
เป็นจั่งใดต้มผักขมบ่ได้ซิม
แซ่บอยู่
พอได้ไหมกี่เปอร์เซ็นต์ คะแนนได้เท่าไหร่
ได้10%
ฮะ
ได้10เต็ม
10 เต็ม
รู้ว่าน่าอร่อยขนาดนี้ 100,000%
โอ้ลูกให้แม่เต็มตลอด
100,000%
ลูกให้แม่เต็มตลอดเลยลูก แม่ยิ้มหน้าบานเลยแม่
ตั้งน้ำไม่กินเนี่ยลูก
เอากีวีบ่ได้กินข้าวกีวีกับบริการน้ำ
ครับ
เอาแก้วมา2 แก้ว
อยากกินรสครับ
เอ้ย
พ่อหิวก่อนก็ไม่เป็นไร
มันยังไงกันเนาะ
แก้วมาเนี่ย คนผอมต้องเอาแก้วผอมๆสัก
เป็นอะไรติบเขา
ต้มหอมๆกับ
หน่อย
โอ้ย
หิวเขา
เขาพ่อบ่สวยบ่นี่ฮะ
บ่
เทใส่เลยติ โอ้คักเนาะ
สวยมันติดกระบงติดอันนี้ยัง ติดกระเบียนนี่ยัง
มันก็ติดติบเขาแล้วนะ
บ่ ยัด
สวยในหวนแล้วเนาะ กีวีเสิร์ฟน้ำ เป็นจังไดลูก <laughs> มองไว้กระติกน้ำก็ อยู่เลิกอยู่ไกล
เราบ่ได้เราสิมา
มาแล้วมาแล้วพนักงานเสิร์ฟน้ำ
พ่ออ้วน ดีลูกหลานหลายก็ดอกแล้วเราได้คนละ 2-3 พัน
ให้ไผแก้วนี่ให้ไผ
นี่ของเจ้าอ้วนครับ
โอ้ยของเจ้าอ้วน
เราก็ไปแบ่งกัน กูละ 200 300
แก้วผอม
ฮะ
นี่ของคุณย่า
ขอบคุณครับ เอานั่งเป็นกำลังใจทีนี้
ใครจะกิน เก่งกว่า ถ้าใครหยุดคนนั้นแพ้เลยนะถ้าใครหยุด ปรับแพ้ถ้าใครหยุด
วันนี้เย็นนี้ไม่ต้องทำการบ้านใช่ไหม เพราะว่าเรียนวิดีโอคอลไปแล้วตอนกลางวัน
อยากอ้วนกินน้ำแล้ว
เรียนกับใครอาจารย์
คุณครูไม่ใช่อาจารย์ เพราะว่าเป็นคุณครูจะเลยเป็นคุณครูผู้มองเอง วันนี้คุณแม่มาถ่ายให้ไม่ได้ตั้งกล้อง
กิน
กินข้าวผัด
ครับ แม่อิ่มส้มตำ
ลูกก็อิ่มอาหารเกินจนพุงจะแตกเลย
ผัดหมู หอมมาก
รสปลาหมึกมาแล้วลูก รสปลาหมึกกับรสไข่ปิ้ง
ไม่มี ฮะ
โนโนเพราะเราอิ่ม <laughs> เขามองมาด้วย <laughs> เพราะว่ากีวี่เคยซื้อ
เห็นว่ากินไม่ได้กินนานนะ
ก็กีวี่อิ่มเนาะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฟันเป็นยังไงฟันโยกเยอะไหมไหน ฟันบนน่ะ ก็จะหลุดหรือยัง
โยโซ
คือน่านหลุดแท้
อีกข้างนึงครับ
โอ้ยฟันอหย่างคือน่านออกแท้เขา
คุณหมอโย
ออกเบิดเหรอ
โซ ดึงได้ไหม
ออกแต่ฟันล่างสองสี่ฟันบนโยกดนเหรอ
ดึงได้ไหม
ไปแค่
ดู
หืมปลาเค็ม
มันจะใส่
เวลาดึงตอน
มาแต่ลุงอำนาจมาแต่ประจวบ
โอ้ ว้าว
เจ็บเจ็บ
พยอมมันแสบ
เจ็บฟัน
มาแต่ประจวบ
ถ้าดึงอีกก็ฟันหลอ
อ้ายไม่แค่เพิ่นเมื่อบ้านเพิ่นเอาไปฝากพี่น้อง ปลาทูเค็มปลาหมึก
เอ้ยดึงไม่เสร็จแม่ทำไมน้ำมันเขียวน้ำที่จะ
พร้อม ก็น้ำยานางไง
รู้ว่าเหมือน รูปเหมือนขี้ตะไคร่มากกว่า
ไม่ใช่มีประโยชน์น้ำยานางมีประโยชน์
คล้ายๆขี้ตะไคร่อ่ะคล้ายๆนะ
ขายตะไคร่น้ำเหรอ
ใช่ เขียวเหลืองลูกไม่เห็นใต้น้ำเลยมืดขนาดนี้ ก็ ทยอยตัก
เกลี้ยง คือบ่ใส่ปลาแดก